ค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์ วันนี้หมอควีนจะมาตรวจดวงของนะคะ ท่านที่เกิดปีจอนะคะ ปี หมานั่นเองนะคะ ปีจอพศ ที่ตรงกับปีจอ เช่นพศนะคะ ผู้ที่เกิด 2465 2477 2489 2501 2513 2525 2537 2549 และ 2561 ค่ะนะคะ ดวงชะตาของชาวปีจอปีนี้นะคะ ปี 2566 หมอควีนจะมาสรุปดวงทั้งปีให้ว่านะคะ ปีจอธาตุดินปีนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ดวงการเงินการงาน สุขภาพและโชคลาภต่างๆ โดยพื้นฐานดวงชะตาของชาว ปีจอนะคะ จะเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรอดทน มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความเพียรพยายามเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาหรือนะคะ อาจจะเป็นพูดจาขวานผ่าซากแต่เป็นคนที่จริงใจนะคะ ซื่อสัตย์ไว้ใจได้นะคะ ถ้าคบใครแล้วนะคะ จะให้ใจเต็มร้อยเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูดวงกันเนาะหมอควีนจะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวงให้นะคะ โอเคค่ะไพ่ใบแรก หมอควีนเลือกไพ่ได้ Queen of Pentacles เป็นราชินีถือเหรียญ ความหมายปีนี้เป็นปีดีปีการเริ่มต้นใหม่ของชาวปีจอค่ะ ปีจอนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่มีความขยันอดทน มีความเพียรพยายามนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยต้องอดออมนะคะ แล้วก็ความซื่อสัตย์ให้เป็นที่ตั้งเลย ปีนี้ได้ Queen of Pentacles คือการเงินนะคะ จะได้จับเงินก้อนนั่นเอง หรือนะคะตัวท่านเองเนี่ยจะสุขสบายมากขึ้น จะมีเขาเรียกว่ามีคนนะคะ ได้เงินจากการเสน่หาหรือนะคะ คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือค่ะ ดังนั้นนะคะดวงชะตาของท่านปีนี้ถือว่า จะมีความโชคดีในเรื่องของโชคลาภนะคะ การเงิน แล้วก็หน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้น แต่ขอให้อดทนนะคะสำหรับบางท่านบอกว่าหมอควีนพี่ผม หนูอะไรก็ตามแต่ที่รับชมคลิปนี้อยู่รู้สึกว่าชีวิตท้อแท้หมดพลังใจหรือว่าไม่รู้จะไปทางไหน หรือว่ามีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับการเงินการงานอะไรต่างๆหมอควีนขอส่งพลังใจให้นะคะ ชาวปีจอปีนี้ต้องสู้ต้องลุยต้องอดทนอย่างเดียวนะคะ ความสำเร็จถึงจะตามมาเนาะเพราะว่าปีนี้ในช่วงกลางปีตั้งแต่มกราจนถึงนะคะ ช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยคือเป็นเดือนที่จะต้องสู้ต้องลุยต้องอดทน จะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ และต้องคอยแก้ไขปัญหาให้กับทั้งชีวิตของตนเองและชีวิตของผู้อื่นค่ะ แต่นั้นนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีจอปีนี้ปี 2566 นะคะ ก็คือจะต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็เผชิญปัญหาแก้ปัญหาได้นะคะ แต่ก็เหมือนที่บอกค่ะเริ่มต้นด้วยไพ่ที่ดีนะคะ ความหมายคือจะได้จับเงินก้อน แล้วก็ชาวปีจอปีนี้นะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับนะคะ เรื่องราวของทางด้านเอกสารด้านกฎหมายนะคะ หรือว่าการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ จะมีคนมาให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือตัวท่านเองนะคะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนที่ตัวท่านเองเป็นคนที่ตรงไปตรงมาดังนั้นนะคะ ไม่แบ่งแยกแบ่งพรรคแบ่งพวก ดังนั้นตัวท่านจะ มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งของผู้คนที่ให้ความไว้วางใจท่านรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ แต่นะคะ ในช่วงปีนี้ระวังอย่างหนึ่งก็คือนะคะเขาเรียกว่า คนที่ คิดไม่ดีหรือว่าคนอิจฉาริษยาคอยใส่ร้ายป้ายสีหรืออาจจะนำพาให้ท่านเดือดร้อนได้เขาเรียกว่าเป็นดาบสองคมนะคะ ได้ไพ่ Two of Swords ไพ่สองดาบคือปัญหาที่เกิดขึ้นจากกลุ่มองค์กรสายงานนะคะ คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือเกิดจากความอิจฉาริษยาของคนที่คุณ ไว้วางใจเขาแต่ว่านะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะหน้าไหว้หลังหลอกหรือว่าเป็นคนที่คบยากเชื่อใจยากนั่นเอง ต่อหน้าดีลับหลังอีกอย่างนั่นเองนะคะ จะเกิดปัญหาจากบุคคลเหล่านี้ได้เช่นกัน ต้องพึงระวังนะคะ จะทำอะไรก็ขอให้ตัดสินใจ แบบมีสติก็คือให้ตัดสินใจอย่างรอบคอบค่ะ อย่าค้ำประกันหรือเซ็นสัญญาอะไรให้ใครในปีนี้นะคะ จะมีปัญหาติดขัด แล้วก็ปัญหาที่จะต้องบานปลายที่จะต้องแก้ไข แล้วก็ตามแก้ค่อนข้างยากนะคะ ในด้านของ อุปสรรคก็คือจะมีเรื่องนี้เป็นสำคัญนะคะ เรื่องนี้โอเคเรามาดูกันต่อการเงินเป็นเช่นไร รอนะคะ บางท่านเนี่ยหลาย ๆ ท่านรอเกี่ยวกับการเงิน ก็ยังดีเลย์ ยังล่าช้ายังไม่ได้ดั่งใจรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวเหนื่อยพะวงเครียดกังวล เพราะว่าสิ่งที่คาดหวังมันมาช้าเหลือเกินจนรู้สึกถอดใจ ได้แต่มองไปแล้วถอดถอนหัวใจว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นอุปสรรคปัญหามันเยอะเหลือเกิน รู้สึกเหนื่อยกับเรื่องราวเก่าๆหรือว่า กับปัญหาชีวิตที่พบเจอบ่อยๆ ซ้ำๆซากๆอยู่แบบนี้นะคะ แต่เหมือนที่บอกค่ะนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลานะคะ ท่านก็จะได้รับนะคะ ก็เรียกว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามา ในเรื่องราวของความรักมันเป็นไพ่สามดาบ ก็คือจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับความรักค่ะ หรือคนรักคู่ครองครอบครัว จะทำให้ท่านเนี่ยทุกข์ใจหรือมีความกังวลแบกรับปัญหา ทั้งนะคะปัญหาชีวิตก็คืออาจจะมีการทะเลาะระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียง หรือว่าความเข้าใจกันผิดหรือนะคะรักซ้อนซ่อนรักนะคะ บุคคลที่3จะมาทำให้ความรักร้าวฉานได้นะคะ ก็คือขอให้เชื่อใจกันและกันและมีความอดทนค่ะ ในช่วงนี้เนาะในด้านความรักจะเป็นอุปสรรคนะคะสำหรับท่านนะคะ ก็คือต้องค่อยถ้าหากมีผิดใจกันหรือเข้าใจกันผิด หรือว่ามีปัญหาก็ขอให้หันหน้าคุยกันเคลียร์กันนะคะ ปัญหามันก็จะได้แก้ไขได้นะคะ ขอให้เชื่อใจกันและกัน โอเคค่ะ ส่วนในด้านของการงานจะมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หน้าที่การงานใหม่ๆ หรือว่าท่านเบื่อกับที่เก่าก็สามารถที่จะมองหางานใหม่ได้ ถามว่าที่ทำงานเก่าเป็นเช่นไร รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยล้านะคะ รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็อดทนไปนะคะ บางที่ เป็นสถานที่ที่ท่านเนี่ยอาจจะ ต้องทำชั่วคราวไปก่อนนะคะ แต่หลาย ๆ ที่ของชาวปีจอที่ทำงานนะคะ ที่ผ่านมาไม่ว่าการทำธุรกิจ การทำงาน หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นอะไรต่างๆ จะไม่ค่อยได้ดั่งใจท่านสักเท่าไหร่นะคะ เพราะท่านรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเกิดความล้มเหลวหรือว่านะคะ ความเฉยชา ความเหนื่อยล้าจากคนกลุ่มคนเพื่อน สายงานอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจท่านเลยนะคะ เร็วๆนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ มีการเดินทางไกลนะคะ ไปต่างประเทศต่างจังหวัด หรือการยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัยการทำงานใหม่ได้เช่นกัน หรือ เนี่ยหลาย ๆ ท่านที่ชมคลิปหมอควีนอยู่ตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็จะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ขอให้ท่านเนี่ยฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าพร้อมแล้วหรือยังนะคะ ถ้าใจพร้อม คำว่าอุปสรรคสำหรับท่านนะคะ ท่านสู้ท่านลุยอยู่แล้ว ขอให้ลุยได้เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปีนี้นะคะกราบพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอพรหรือไปบนบานศาลกล่าวก็ตามแต่บางท่านเนี่ยนะคะ ได้ให้คำมั่นสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้รักษาคำพูดรักษาคำมั่นไว้นะคะ เมื่อ พูดสิ่งใดไปตั้งสัจจะสิ่งใดก็ขอให้จงยึดมั่นและทำตามที่เราได้ตั้งสัจจะวาจาค่ะ จะเกิดผลอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว พูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่านะคะ คนที่ท่านเคยทำงานด้วยจะเป็นเจ้านายเก่าเจ้านายใหม่อะไรก็ตามแต่จะมีการติดต่อกลับมาพูดคุยเจรจาค่ะ หรือว่าตกลงกันในเรื่องราวของเงินเดือนนะคะ สัญญาต่างๆ แต่ช่วงนี้ให้ดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากเลยนะคะ ชาวปีจอปีนี้มีความกังวลเครียดนอนไม่ค่อยหลับทานข้าวไม่ค่อยได้ หรือว่า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าเจ็บแขนเจ็บเข่าเจ็บขา อาจจะมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลด่วนโรงพยาบาลฉุกเฉินหรือรักษาตัวได้นะคะ จะหมดเงินหมดทองเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆค่ะนะคะ การเช็คสุขภาพ แต่ละปีก็จะดีสำหรับท่านเช่นกันนะคะ บางท่านหักโหมทำงานเหนื่อยจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ หาเงินจนตัวเองไม่ได้พักผ่อนก็อาจจะทรุดลงได้นะปีนี้ค่ะสำหรับด้านสุขภาพค่ะโอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ดังนั้นครึ่งปีหลังเป็นเช่นไรนะคะ ของชาวปีจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จะให้พรนะคะ หรือว่า ให้ท่านยึดมั่น ในนะคะ ความดีงามทำสิ่งใดนะคะ ก็เรียกว่าถูกทำนองคลองธรรมแล้วก็สิ่งดีๆก็จะตามมาชัยชนะนะคะไพ่ของความสำเร็จจะเกิดขึ้น ท่านที่มองหางานก็จะได้งานถูกอกถูกใจหรือว่าเกิดความประสบความสำเร็จ ท่านที่รับราชการหรือทำงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหมอควีนดูดวงแบบเป็นภาพรวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งโดยตรง ดังนั้นไม่ใช่ดวงของท่านโดยตรงก็อย่าได้ นะคะ อย่าได้กังวลหรือว่าอย่าได้คิดว่านี่คือดวงของท่านนะคะ 100% เนาะเป็นแค่นะคะเปอร์เซ็นต์นิดๆหน่อยๆเท่านั้นค่ะ แต่ว่าภาพรวมถือว่านะคะ ไม่ได้แบบว่า แย่อะไรมากมายนะคะ มีจุดที่เป็นปัญหาอยู่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ มาดูกันซิว่านะคะครึ่งปีหลังมีแนวโน้มถ้าถามถึงโชคลาภมีไหมพอมีไหมหมอควีนมีบ้างนะคะได้จากเขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับให้ความฝันหรือว่านะคะได้จากเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภหรือนำเงินนำทองนำความโชคดีมาให้หรือว่านะคะสิ่งลี้ลับที่ท่านมองไม่เห็นอย่างเช่นนะคะบรรพบุรุษโอปติกะหรืออะไรต่างๆจากความฝันจาก ความบังเอิญที่ได้เห็นตัวเลขเอ่ยนะคะเลขตรงกับเลขที่บ้านให้ซื้อเลขที่บ้านของท่านนะคะทะเบียนรถของท่านนะคะหรือว่า อะไรที่เป็นเลขเกี่ยวข้องกับท่านวันเกิดนะคะพ.ศ.เกิด อายุวันเกิดนะคะอายุที่ตรงกับวันเกิดท่านอย่างนี้ก็ได้เช่นกันให้เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับข้องกับตัวท่านท่านจะมีความโชคดีค่ะนะคะไม่ต้องดูเลขไกลเนาะ มีเกณฑ์ที่จะตัวท่านเองนะคะครึ่งปีหลังมีเกณฑ์ได้เดินทางไปสถานที่ที่ท่านไม่เคยได้ไปมาก่อนหรือว่าได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่านะคะ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากเนี่ยจะ ยื่นโอกาสนะคะหรือยื่นข้อเสนอหรือมอบหมายงานพิเศษให้กับท่านได้นะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งทางท่านที่นับถือทางสายมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะเรียกว่าได้พบเจอคนที่นะคะ มีความรู้มีปัญญาหรือว่า มีความเก่งในด้านสาขาวิชานะคะซึ่งจะนำพาความโชคดีหรือให้โอกาสให้ประสบการณ์ท่านนะคะจะชี้แนะแนวทางท่านให้ได้เจอทางสว่างทางออกกับชีวิตนั่นเอง ไพ่ใบต่อไปไพ่5ดาบนี้ก็คือให้ระวังคนที่ท่านคบหาอยู่ อย่างเช่นนะคะเพื่อนร่วมงานหรือนะคะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะคะเขากำลังคิดบางสิ่งบางอย่างที่ จะเรียกว่ากระทำการที่ผิดต่อท่านอย่างเช่นนะคะ เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนั่นเองนะคะเป็นไพ่ของอย่าไว้วางใจคนให้มากเกินไปนะคะให้ดูนะคะให้ดูให้วิเคราะห์ให้วัด กันที่จิตใจเนาะให้ใช้ความรู้สึกนะคะวัดกันไปเลยนะคะเนื่องจากตัวท่านเองก็มีเซนส์พอสมควร ปีนี้นะคะมีเกณฑ์ได้ไปพบปะเพื่อนเก่าๆสังสรรค์พูดคุยนะคะแล้วก็ ประชุมกันและปรึกษาหารือกันในเรื่องราวของหน้าที่การงานหรือว่าการไม่ได้พบเจอกันนานจะได้เจอเพื่อนเก่าๆคนเก่าๆที่เคยห่างหายไปค่ะ นะคะจะมีการจัดเลี้ยงสังสรรค์เกิดขึ้น ไพ่สองเหรียญนี้เป็นไพ่ของการยกย้ายสำหรับท่านที่ยกย้ายสถานที่ใหม่ที่อยู่อาศัย ถ้าถามว่าสถานที่นี้ดีไหมนะคะ มีโอกาสได้เจอสถานที่อยู่ที่ดีๆก็นะคะ เป็นสถานที่ที่ท่านไปอยู่แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นดีขึ้น แต่ความลำบากของท่านมันยังคงติดอยู่นะคะ ถ้าถามถึงเรื่องวิบากกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรยังมีอยู่นะคะ มันเป็นไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การงานของท่านจะโดดเด่นนะคะ ในปีนี้โดยเฉพาะครึ่งปีหลังค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาขึ้นไปนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ตัวท่านเองนะคะ ต้องออกไปสู้ออกไปลุยกันสักตั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าได้ถอดใจ ให้สู้ให้ลุยปีนี้ถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ นะคะ แล้วก็ชาวปีจอสำหรับท่านผู้หญิงนะคะ ปีนี้ก็จะมีเงินเข้ามานะคะ ได้จับจ่ายใช้สอยมีความสะดวกสบายมากขึ้น นะคะ จะมีการซื้อ หรือว่า จะได้มีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่ถูกอกถูกใจ รวมถึงนะคะ การได้เงินพิเศษเข้ามาทำให้ท่านได้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะ บางท่านที่เลี้ยงสัตว์สัตว์จะให้คุณให้โชคค่ะนะคะ หมาแมวเป็นต้นนะ แล้วก็ดวงชะตาของท่านถ้าทำงานนะคะทำงานกับคนที่อายุมากกว่าจะถูกโฉลกเนาะแล้วก็ จะได้เงินได้รับ งานหรือว่าได้รับการทาบทามให้ไปทำงานหรือได้จับเงินก้อนขายที่ ขายทางนะคะ หรือว่าไปเจรจาอะไรต่างๆเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ โอเคค่ะหมอควีนจะสรุปให้แล้วนะคะ ปีนี้นะคะ โอเค งานเงินสุขภาพความรักไปแล้วนะคะ สรุปไพ่ค่ะ ไพ่ Justice นะคะเป็นทำอะไรก็ได้อย่างนั้นคิดเช่นไรทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะนะคะ ตรงไปตรงมาจะมีความชัดเจนและก็ยั่งยืน มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางหรือขยับขยายงานนะคะ แล้วก็งานที่ดูไว้ก็จะมีการทาบทามนะคะ ปีนี้จะได้ใช้เงินค่อนข้างเยอะ หรือมีการซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าได้มีเงินลงทุนนะคะ การลงทุนจะเติบโตขึ้น The Magician เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่สิ่งลี้ลับค่ะ ไพ่สิ่งลี้ลับ Magician คือไพ่สิ่งลี้ลับ หรือเจ้าที่แรงนั่นเอง ปีนี้เกี่ยวกับนะคะ ด้านจิตวิญญาณสิ่งลี้ลับหมั่นอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโอปปาติกะ หรือว่านะคะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่ท่านอาศัยอยู่ แล้วก็พยายามแผ่เมตตาจิตไปเรื่อยๆนะคะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต 5 นาที 10 นาทีนะคะ ให้นึกถึงนะคะ คนที่ท่านอยากให้ไม่ว่า ญาติสนิทมิตรสหายบุคคลที่ล่วงลับจากลาไปแล้วนะคะ เขาก็รอส่วนบุญส่วนกุศลของท่านรวมถึงบางท่านเนี่ยย้ายไปอยู่สถานที่ใหม่ใกล้วัดร้าง ใกล้วัดวาใกล้ ป่าช้าหรือสถานที่ที่เก่าที่เคยมีสิ่งลี้ลับ หรือว่าวิญญาณคนตายอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็อุทิศบุญให้เขาบ่อยๆ ก็จะ เขาเรียกว่าอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หมอควีนก็ดูอ่านให้ตามหน้าไพ่ไปเลยนะคะ ถือว่าปีนี้ถามว่าเฮงไหมอยู่ที่ระดับ 60-70% ค่ะ ปีจอก็ลุยกันไปค่ะ บางท่าน โชคดีก็คือจะโชคดีขึ้นสุดๆเลยนะคะ บางท่านที่ติดอยู่จะค่อยๆเป็นค่อยไปค่ะ ก็ขออวยพรให้ชาวปีจอปีนี้ตลอดทั้งปีนะคะ ได้เจอเรื่องราวข่าวดี มีความโชคดีในด้านหน้าที่การงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้ารู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกหมดพลังใจก็ขอให้มองหาอะไรที่ทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกดี อย่ามองหาสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่ดีค่ะนะคะ เป็นพลังใจให้เสมอนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ